ไม่รู้เลยต้นเก่าอ่ะ ทราบทราบเพราะว่าแจ้งไม่ถูกอ่ะ มามาช่วยหน่อยเพราะว่ามีสองลายอ่ะ หน้าอะไรเลยอ่ะ แมนชนท้ายรถ หรือไง ไม่รู้เลยต้นเก่าอ่ะ ทราบทราบเพราะว่าแจ้งไม่ถูกอ่ะ มามาช่วยหน่อยเพราะว่ามีสองลายอ่ะ หน้าอะไรเลยอ่ะ ก่อนเผื่อได้แจ้งเสียงได้ช่วยทัน เฮ้ยเนี่ยหน้าอะไรเลยนะ สามอ่ะ ต้องบอกบอกมีสองลายอ่ะไม่รู้ขึ้นไปไหน อ๋อ ไปเลย ไปตรงไหนวะ
โอ้ยพระอินทร์ในบอลสิบ
ขอสองสิบ
พระอินทร์เจ็บสองรายนะพระอินทร์สนับสนุนหน่อย
รถอะไรรถอะไร
มอไซค์ชนรถจอด
มอไซค์รถจอดหน้าโรงแรมนะ เลยโกดังโคลี่ โกดังโคลี่เก้า ผมวิ่งเลยร้านจิตร้านจิตแล้ววิ่งเลยไอ้พวก อ๋อโอเค แล้วบ่าวสีใกล้เคียง ร้านคิดเลสซิ่ง ร้านก่อนขึ้นตาดาบาอินบอยติดบาดเจ็บสนับสนุนได้เลย ใช่เอาไกลห้าใช่ความเป็นผู้วัด
มีใครบางคนเดินมาบอกกับฉัน นั่นมึงกำลังจะไปไหน ฝันที่เรายังรวมกันฝ่าฟัน หากอยู่ตรงนั้นทิ้งมันและเดินหนีไป
จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้งมีเธอ Spirit lead me where my trust is.
มีใครบางคนเดินมาบอกกับฉัน นั่นมึงกำลังจะไปไหน ฝันที่เรายังรวมกันฝ่าฟัน หาก
แต่เ
ธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มีแม้